สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครับ กับคลิปหนึ่งกับทีมงานพิชิตโชคการช่างสกลนครครับผมวันนี้ก็มาติดตั้งเกลียวดันโทสเตอร์กับ รถ DC เก้าสาม ครับ รถคันนี้เป็นคุณพ่ออุทัยเนาะครับเนาะ พ่ออุทัยเพิ่นกำลังเบิ่งคลิปอยู่
ตรงหน้าน่ะรถยนต์ เนี่ย ไม่ได้ตก
อ่าคุณพ่อครับ พ่ออยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านสิงสาดครับ
บ้านสิงสาดเนาะ
ครับ
อำเภอสหัสขันธ์
อำเภอสหัสขันธ์
กับกาฬสินธุ์อันนี้ก็ พ่อติดตามเพจประชิดโชคมาโดนแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่าติดตามมาโดนแล้วมื้อนี้ก็เกี่ยวเข้าบัดนี้มันเกี่ยวบ่ได้เนาะ
ครับ
เกี่ยวบ่ได้ก็เลย ติดต่อทางประชิดโชคมาติดตั้งเกลียวดันให้เนาะพ่อ
ครับ
อันเดี๋ยว ติดตั้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปล่องอยู่ไอ้หน้างานเลยว่าสิดันดีดันคักขนาดใดเดี๋ยว สิพาไปดันเบิ้งครับว่ามันเป็นจังได ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ให้
ผม
ความไว้วางใจกับทีมงานประชิดโชคการช่างคนคอนมาติดตั้งงานมื้อนี้ครับ เดี๋ยว ติดตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้างานกันนะครับเนาะลงเกียวเลยครับ ให้เห็นกันไปเลย
ยูทูบคนแล้วจักว่าจะ
เดี๋ยวมาลองมาถ่ายชมนะครับผม
ติดแล้วล่ะครับเพิ่น
ครับหลังจากที่ ติดตั้งเกลียวดันทดสเตอร์เรียบร้อยแล้วก็มาชมการเกี่ยวกันเลยครับผม ทดสอบกันเห็นเห็นเลย เขาก็ยังเขียวครับ เขาหนาครับเขียวน้ำ แล้วมาเบิ้งครับการเกี่ยวว่าสิ ลื่นไหลดีบ่เกี่ยวดันพันไหลรุ่นดันลั่นทุ่งครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรถาม เกี่ยวดันพันไหลครับพี่น้อง ดันกันเห็นเห็นครับดันกันให้เห็นเห็นไปเลยว่าติดขัดอย่างบ่ เขาก็ยังเขียวๆอยู่ครับ ยังบ่ทันสุก
งานผมเอาเลย
ว่า ดีอยู่เอามาดีดีอยู่แต่ว่าบัดจุ่มมารุ่นอีกดีกว่านี้เลยบัดนี้นี่เอาไปอีก
เอาอีกแล้ว
บ่มีการทิ้งชุดว่าห่วย รถ เป็นแต่ตายนี่จากมัน
ครับแมน
โอ้ตัวนี้ออกมาแหกคักมันซุ่มนั่นได้บ่เถินว่า วันนี้เขาแล่นว่ารถยนต์แล่นได้แค่หน้าบ่วืดวืดวืดเข้าเดียวแล้วผมตัวกันที่มาที่อีกปฏิฆาของเขาได้บ่อยากได้ไหมอีกได้บ่เนี่ย เพราะว่ามันไม่มีการสิ้นสุดคนเฮา การสิ้นสุดก็ไม่เรียกว่าตายเท่านั้นไม่สิ้นสุดได้
โอ้ยอยากขยายปากได้ร้อยหาวเนี่ย
อันนี้บ่อันนี้ก็ดีอยู่แต่ว่ามันมาท่านเขาบัดนี้นี่อยากได้ไหม
ถูก
หน้าปีจังค่อยเฮ็ดพ่อ
อ่า
แล้วแต่เงินหน้าปาก
อ่า
ขอแต่แม่บ้านไว้มาดา
<laughs> ครับท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามานะครับเด้ออยากได้เกลียวดันอยาก แต่งครบเซตกะโทรเข้ามาคุยกันเลยครับกับเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สองนะครับเบอร์เจรับเป็นสิทธิโชคการช่างสกลนคร เรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่ครับผม กะคลิปนี้กะ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ